คนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ใจป๋ามากเลย แล้วก็เป็นช่วงที่ลงทุนแล้วได้ผลกำไรซะด้วยสิคะค่ะเรามาเช็คดวงนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้กันค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของการงาน ถ้ามีการคุยกับผู้ใหญ่หรือไปเจอคนมากหน้าหลายตา ตั้งสติให้ดี แล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูด บางทีเนี่ยโชว์พาวเยอะไปหน่อย โชว์ภูมิค่อนข้างเยอะ แล้วมันผิดเขาก็รู้ว่าคุณรู้ไม่จริงแต่คุณพูดเยอะอะไรแบบนี้ แนะนำว่าให้เป็นผู้ตามที่ดี เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการที่คุณออกไปคุยงาน หรือว่าไปดีลงานมากกว่า ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว อะไรที่เกี่ยวกับสีเขียวจะดีกับพื้นดวงของคุณ ใครที่ทำอาหารก็อาจจะมีใบตองลองสักหน่อย หรือมีผักเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ก็จะทำให้การค้าขายของคุณเนี่ยดีขึ้น ต่อมาในเรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ใจป๋ามากเลย ใครอยากได้อะไรลูกอยากได้แฟนอยากได้นะคะ ซื้อเต็มที่นะคะ ตามใจ แล้วก็เป็นช่วงที่ลงทุนแล้วได้ผลกำไรซะด้วยสิคะ โอเคนะ แต่ก็อย่าไปฟุ่มเฟือยแล้วกันค่ะ เก็บเงินไว้หน่อย เรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของอาการมึนหัว ทานอาหารไม่ตรงเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกหิว มันก็เลยรู้สึกว่าขาดอาหารนอนไม่พอนะคะ ใช้เวลาพักผ่อนให้มากขึ้น ในเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันอาทิตย์ถือว่าความรักดีเลยนะคะ ใครที่อยากมีคู่นะ ช่วงนี้เนี่ยให้ไปขอพระตรีมูรตินะคะ หรือว่าหลวงปู่โตกับหลวงปู่ทวดก็ขอได้เลยนะ คนที่มีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วก็แฮปปี้ดีนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ